เฉลิมพระเกียรติพระมิ่งแม่ศรีสวัสดิ์ เฉลิมพิพัฒน์ ฉลองชนมงคลสมัย คือร่มโพแผ่กิ่งก้านทั่วฟ้าไทย พิสุทธิ์ใสสลิดสร้างทางชีวี พระราชดำริ รักผืนดินถิ่นผืนป่า วัฒนาศิลปกรรมนำวิถี สารถักทอพระเสกสรรก้องธานี ทุกพื้นที่ใส่สยามระบือไกล สมเด็จราชชนนีพันปีหลวง ประดุจดวงรัตนาอันผ่องใส ศีลกายกาบพระบาทเก้าเผ่าไทย น้อมถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าแต่พุทธเจ้าคณะผู้บริหารสมาคมผู้ปกครองคุณครูนักเรียนและพนักงานโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์